เหลือ2หมุนแล้วเนี่ยเอาไปไหลไป วายด้วย ได้สปินด้วยได้คูณด้วย แล้วก็วายไปอีกแถว อุ้ยมาดอกนี้แหละได้แน่นอนดอกนี้น่าจะชุดใหญ่นะไม่ต่อไปสักหน่อยเท่าไหร่ รางวัลก้อนโต 3,000 ไปแล้ว3,000 แล้ว รางวัลเมกะไปเลยดูรูปเท่จริง รางวัลเมกะ 5,000 super mega ไปเลย สวัสดีครับพบกับสล็อตอาตีกันอีกแล้วนะวันนี้อยู่ในเกม Jack Frost's Winter นะของค่าย PG เหมือนเดิม bet ไปดู bet กันเลย bet ต่ำสุดเนี่ย1 บาทนะ bet สูงสุดก็ 4,000 นะ ต้องทุนเป็นล้านนะมากด bet 4,000 เนี่ยเรา แค่ 40,000 กดลองเชิงกันเหมือนเดิมนะ เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้า bet 50มันจะเข้าซื้อเข้าฟรี bet 50ละ เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้า รอเข้า bet สูงๆหน่อย ไปสัก80ก่อนแล้วกัน30หมุนไป ดูว่าเราจะได้ กำไรจากเกมนี้บ้างหรือเปล่านะภาพสวยน่าเล่นจริงๆ ฟรีเปล่า ทักปุ๊บหายปั๊บ เฮ้ยไป โอ้โห400นี่เราต้องการฟรี3ตัวนะเข้าฟรีเนี่ย ไม่ใช่แล้ววะ ทุนเราเมื่อกี้เท่าไหร่นะประมาณ 42,000 นะถ้าจำไม่ผิด แต่เรา ขยับเบ็ดกันต่อเลย100แล้วกันกลมๆ50หมุนไป เฮ้ยเข้าฟรีไป นี่ไงเข้าฟรีละปรับเบ็ดพอดีด้วย เอาดีๆนะ เข้าฟรีทั้งทีก็แจกหน่อยนะ เฮ้ยไปไหลไปเค คูณเยอะๆเลยเพื่อน นี่ได้ฟรีได้สปินเพิ่มได้ตัวคูณเพิ่มเลยนะ เฮ้ยตัวคูณเพิ่มอีก ค่อยเหมาะกับการเข้าฟรีหน่อย เมื่อกี้เท่าไหร่ไปต่อได้น่ะ เท่าไหร่ 2,000 นะ 2,200 แต่เรายังเหลือ10หมุนนะเมื่อกี้ได้เพิ่มมา <laughs> ยังนะยัง 2,000 อยู่ เฮ้ย เขาแบบหนักๆหน่อยลูกพี่ อย่าปล่อยไหลอย่างนี้ ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ววะเฮ้ย แพงอยู่แหละตัวเนี้ยแพงอยู่ โอ้โห ไม่ไหลหรอ คูณ10นะก็ 2,000 น่าจะ 2,400 2,400 ไปต่อ ไป เอาตัวแพงๆหน่อย 5,000 อยู่เลย เหลือ2หมุนแล้วเนี่ย ไป ไหลไป วายด้วย ได้สปินด้วยได้คูณด้วย แล้วก็วายไปอีกแถว อุ้ย มาดอกนี้แหละ ได้แน่นอนดอกนี้น่าจะชุดใหญ่นะ ไม่ต่อไปสักหน่อย เท่าไหร่ รางวัลก้อนโต 3,000 ไปแล้วทะลุ 3,000 แล้ว รางวัลเมกะไปเลยดูรูปเท่จริง รางวัลเมกะ 5,000 super mega ไปเลย กำไรละเรามาเท่าไหร่แล้ววันนี้ 42,000 โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเท่าไหร่ 8,600 โหนึกว่าจะเยอะกว่านี้สักหน่อยนะ แต่ว่า รวมเนี่ยเราได้อยู่ 13,000 นะตอนนี้รางวัลรวม เฮ้ย เท่าไหร่เนี่ยคูณ17ถ้าคูณเยอะๆนี่ก็ได้ลุ้นอยู่นะ 2,700 เหลือ2หมุนนะ โอ้โห หมุนสุดท้ายไป โอ้โหไม่มีละไม่แจกละ ก็รางวัลรวมเราอยู่ที่ 16,000 นะ ก็ได้อยู่อะบวกเป็นหมื่นอะ แตกหมื่นนี่ถือว่าคุ้มละเรากำไรทั้งนั้น หยุดกันเลยพอละพอละวันนี้เราบวกละ จาก 42,000 มาตอนนี้ 57,000 นะก็บวกมา กำไรเนี่ย 15,000 เน้นๆนะ 15,000 ก็ใครที่อยากแตกแบบตีเนี่ยรอดูสูตรเด็ดสูตรลับท้ายคลิปได้เลยนะหรือกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปสำหรับคนที่ต้องการสูตรเนี่ย นี่เลยรวมสูตร ลับ 2022 นะ เราเข้ามาสูตรสแกนสล็อต ก็เลือกค่ายที่เราเล่นเลยนะ นี่ PG ก็เข้าตรงนี้ ก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์ การชนะของแต่ละเกมมาให้นะ ก็เลือกเกมที่สนใจกันได้เลย มีให้ดูกันทุกเกม ก็เลื่อนลงไปดูนะ อันไหนเยอะๆแล้วก็กดเข้าไปเลย อันน้อยๆเนี่ยยังไม่ต้องไปยุ่งกัน เลือกอันที่แบบ เยอะๆหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้ สำหรับคนที่สนใจเนี่ย กดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ Let's go.